โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการติดตาม และประเมินผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาจากการตรวจพื้นที่ประจำสัปดาห์ของสำนักงานเขตบางบอน ด้วยแอปพลิเคชัน Trello สำนักงานเขตบางบอนได้ดำเนินการพัฒนาระบบติดตาม และประเมินผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาจากการตรวจพื้นที่ประจำสัปดาห์ด้วยแอปพลิเคชัน Trello โดยดำเนินการประชุมคณะที่ปรึกษา และคณะทำงานเพื่อจัดทำรูปแบบการรายงานผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาจากการตรวจพื้นที่ประจำสัปดาห์เมื่อวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2566 และเริ่มใช้งานระบบครั้งแรกเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2566 ปัจจุบันมีจำนวนกระดานที่จัดทำในการรายงานผลการดำเนินการจากการตรวจพื้นที่ประจำสัปดาห์แล้ว รวม 15 กระดาน โดยกำหนดผลสำเร็จตามตัวชี้วัดจำนวน 3 ตัวชี้วัดประกอบด้วย ตัวชี้วัดที่ 1 นวัตกรรมที่พัฒนาได้แก่ระบบการติดตาม และประเมินผลการแก้ไขปัญหาจากการตรวจพื้นที่ประจำสัปดาห์ โดยใช้แอปพลิเคชัน Trello 1 ระบบ โดยมีการจัดทำกระดานการตรวจพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2566 ถึงวันที่ 14 กันยายน 2566 โดยผู้ใช้งานระบบใช้ระบบในการรายงานผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาจากการตรวจพื้นที่ และผู้บริหารใช้ในการติดตามผลการแก้ไขปัญหาจากการตรวจพื้นที่ ตัวชี้วัดที่ 2 สำนักงานเขตบางบอนได้ดำเนินการสอบถามความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรม โดยดำเนินการผ่านแอปพลิเคชัน Trello มีผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 63 คน ผู้ตอบแบบสอบถามมากกว่าร้อยละ 90 มี ตัวชี้วัดที่ 3 ประโยชน์ของนวัตกรรม ได้แก่ การลดขั้นตอนและระยะเวลาในกระบวนการแก้ไขปัญหาจากการตรวจพื้นที่ประจำสัปดาห์ มีการดำเนินการแล้วเสร็จภายในระยะเวลา 5 วันจำนวน 123 เรื่อง จากทั้งหมด 123 เรื่องคิดเป็นร้อยละ 100 โดยประโยชน์ของนวัตกรรมนี้ทำให้ลดขั้นตอนการดำเนินการด้านธุรการที่ไม่จำเป็น ลดการใช้ทรัพยากร ช่วยประหยัดงบประมาณภาครัฐ และทำให้การแก้ไขปัญหาจากการตรวจพื้นที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการสร้างความเข้าใจที่ตรงกัน ทั้งด้านรายละเอียดของปัญหา และสถานที่ที่ตรวจพบปัญหา ปัญหาและอุปสรรค พบว่าผู้ใช้งานระบบรายงานบางส่วน ยังไม่เข้าใจการใช้งานของแอปพลิเคชัน Trello สำหรับโอกาสและการต่อยอดการพัฒนา สำนักงานเขตบางบอนเห็นว่าแอปพลิเคชัน Trello สามารถนำมาใช้ในการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่ต้องอาศัยการบูรณาการร่วมกันของหลายฝ่าย หรือการบูรณาการร่วมกันของบุคคลกลุ่มใหญ่ ซึ่งจะช่วยให้เห็นภาพการขับเคลื่อนงานและสถานการณ์ดำเนินงานของแต่ละงานต่อไปได้